สาวเมืองชัยภูมิ สาวเมืองชัยภูมิ เที่ยวไป ทั่วถิ่นอีสาน บ่เคยพบผ่านเยาวมานต้องใจ หนองคายขอนแก่น อุดรสกลนครหรือนครพนม กาฬสินธุ์สุรินทร์ตาคมยังบ่สวยน่าชมเท่าเอวกลมชัยภูมิ พิมายใส่งามเรนู อุบลชมตรูแพ้พระทูเนื้อนุ่ม เมืองเลยเชียงคานลำโขง บ่เหมือนชมยงนวลอนงชัยภูมิ น้องงามเหมือนดังดอกบัวตูมใจพี่ตกหลุม เมื่อมาได้เจอ หน้าหนาวปีกลายผ่านมาเจอนงพังงาเนื้อทองพี่มองเกอ สบตาแวบเดียวรู้ทันตาแสงดวงจันทร์คืนเพนนั้นสิเออเจ้าโปรยยิ้ม ให้พี่เสมอ เสน่ห์ของเธอเหมือนสอนเสียบดวงแด น้องลืมแล้วหรือคนดีสัญญารักพี่ต่อเจ้าพ่อพญาแล สองเรารวม อธิษฐานทั้งเคยสาบานจะรักกันแน่วแน่ หน้าหนาวปีนี้แน่แท้จะขอน้องกับแม่ไปอยู่ชัยภูมิ ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เรามันก็หลงเนาะมันก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเอามองไหนมันบ่ดีก็เติมเต็มให้กันส่วนตัวเนาะ หน้าหนาวปีกลายผ่านมาเจอนงพังงาเหนือทองพี่มองเกอ สบตาแวบเดียวรู้ทันใต้แสงดวงจันทร์คืนเป็นนั้น สิเออเจ้าปล่อยยิ้ม ให้พี่เสมอ เสน่ห์ของเธอเหมือนสอนเสียบดวงแด น้องลืมแล้วหรือคนดีสัญญารักพี่ต่อเจ้าพ่อพญาแล สองเราร่วมอธิษฐานทั้งเคยสาบานจะรักกันแน่วแน่ หน้าหนาวปีนี้แน่แท้จะขอน้องกับแม่ ไปอยู่ชัยภูมิ
พ่อ
<laughs> ว่า
ไหนๆกับมื้อนี้กับครูน้อยอยู่กับตำนานสงวนศักดิ์เนาะสองตำนานนั่งอยู่นี่
ครับ ครับ
ผู้ที่ร้องเพลงเมืองหันนะครับ คือคุณพ่อกิเลนทอง
ห
ซึ่งเป็น
รือสมควร
หรือพ่อใหญ่สมควร ซึ่งเป็นน้องชายผู้ติดกันกับสงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์หนึ่งในตำนานวงสงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์กับพ่อองค์อาจมือแอโคเดียน อันไขข้อกระจ่างให้จักบาทเนี่ย
ครับ
อันเรื่องเพลงพบรักชัยภูมินี่มัน้ไผร้องแท้
โอ ย มัน
หรือจังไหนคนกระเถียงกันบ่เซาจักเทื่อดิ
ความจริงนี้แม่นว่าจังไดก็ความจริงมันก็หนีความจริงไปบ่ได้เนาะเพราะว่าช่วงนั้น เพิ่นก็ไปกีบไปมักสาวละ
อืม
อยู่ที่ชัยภูมิ ผู้สาวก็ได้ก็
สงวนศักดิ์เนี่ย
ครับผมเพิ่นไปมักสาวคู่
เออ
แล้วก็
สงวนศักดิ์เลิศ
เพิ่น
เทพทรงกฎล่ะ
ก็เทพทรงกฎหรือว่ากำนันเสวยนั่นละ
มันเป็นกำนัน
น้องชาย 3คนเพิ่นผู้ร้องลาผมบาดนี้ก็เลยผู้นี้ร้องผิดไปร้องอัดเพลงพบรักนี่ก็เลยมาเว้าสู่กันฟังกันได้มากเพิ่นมาปักพันขึ้นแต่ว่าก็ในนามหมอลำหมู่เนาะ
อืม ครับ
ก็ พากันเฮ็ดกันขึ้นสมัยนั้นก็โอ้ยพี่น้องนิยมชมชอบ ก็เลยบ่ได้กันดอก
อืม
เพื่อผู้สาวเพิ่นก็เลยถูกรถชน
อืม
อยู่หนองบัวโคกพุ่นละก็เลยมาเกิดเพลงนี้ขึ้นมา ก็เลย ไปอัดอันอัดขึ้นมาแล้วเนี่ยผู้ใดก็สนเทเนาะ ว่าสงวนศักดิ์ร้องผู้หนึ่งก็เทพทรงกฎมันสิมีเพลงสาวพี่ไม้เพลงหลายเพลงอยู่ดอกคุณหมอที่รัก
ครับ
ป่านนี้ก็ดีพ่อว่าหาบ่เห็นช่วงนั้นก็ได้ผู้ร้องก็ได้ว่าไปจังไดผู้ละอยู่ปากน้ำโพไปไสบุไปยังสงวนศักดิ์ก็ได้
อืม อืมอืม
<laughs> ที่สาวก็เลยเอาซื้ออันกิเลนทองน้องชายสงวนศักดิ์ใส่ นะครับจริงๆกระเทพทรงกฎเพชรราชันอยู่นำกันพี่กับน้อง3คน
อืม
หาบ่ได้บาดสิไปมันเป็นแผ่นดิบอยู่เนาะได้กี่กระได
อืมอืม
มันบ่ได้ลงทะเบียนกันเลยหาผู้นั้นไป
หมายถึงว่าตอนนั้นมีสงวนศักดิ์และมีพอกิเลนทองแล้วก็มีเทพทรงกฎ
ครับ ครับมือแซกตะกี้แล้วก็พ่อองค์อาจเพิ่นเรียนเป็นกุมารสมัยน่ะ
เทพทรงกฎนี่คือเป็นมือแซกสมัยนั้น
ครับผม
ผู้น้องไส้ลาเนี่ย
ครับทั้งตีกลองทั้งตกหันพุ่นเราน้อยๆ <laughs>
ทั้งตีกลองทั้งโต๊ะงาน พออาจนี่เป็นผู้เล่นแนวคอเดียน
ครับ
พอควรกิเลนทองนี่เล่นตลกติ
ครับผม
เล่นตลก
ทั้งพระเอกก็เป็น
เป็นพระเอกก็เป็น
หยังว่าที่เป็นพระเอกนี่เพิ่นไข่พี่ไส้ไข่ล่ำบ่ได้บาดนี้ให้ผมเป็นพระเอก
อืม
โอ้ยได้ทุกแนวรถบาดนี้คู่หน่อยเอ้ยได้จังไหนว่าที่ออกไปใส่เพชรว่าท่านได้ล่ำซะบ่เจ้า
อืมอืม
ก็เจ้าโหก็เจ้าโหเจ้าว่าโหแบบไหนละโหให้เศร้าคือโหให้เล่นละบาดนี้ก็จังละมีเพลงว่าสงวนศักดิ์นักกวีลือลั่นผู้ประพันธ์เรื่องลือชื่อดังให้ทำนองคำร้องสมหวังโปรดได้เป็นพระลังเชียร์คนดังเถิดคุณทั้งหญิงชายให้เสียงขานขับเชิญสดับฟังเพลงกลอนอ่อนละมุนแฟนๆเป็นแรงช่วยหนุนสงวนศักดิ์ขอขอบคุณ10
เออ
นิ้วพนมกรนอนเดี่ยวแรงยามมือแรงหนานายความหักชายอุปมาเปรียบไว้สังคือไม่ใหญ่ติงติงบ่ได้มันหนักหน่วงสวงอกไผสิมาหยิบยกซอยเหลือผมบ้างบางวันเพอละเมอไปพิศวาสเกิดสัตว์นี้ไผสิได้ห่วมเตียงพวกพี่น้องเห็นบ่แฟนผมพวกพี่น้องเห็นบ่แฟนผมไผบ่ท่านมีผัวอย่าสิลืมกิเลนทองผู้ทรงเสียงมาถึงเจ้า
เรียนก็
อะไรกันดิ
แสดงว่าสามหนุ่มนี่พันกันลุมอุ้มอยู่บันทน
ครับเปิดเผยแล้วบ่มีบังจักบอลเปิดเผยแล้วบ่มีบังจักบอลคู่หน่อยเอ้ยมีแต่ตอนน้อยต่อยกันทางน้ำบ่ปนฝนสู้มือมันเลื่อมคักปานหยังแต่หักยังสนิมรักน้อยอยู่หัวใจพี่สาวใดนอที่สนใจกับพี่นางฟังลำอยู่นี่ขอเชิญน้องซอยเหลือเมื่อยังผมนอนเดียวเป็นโสดสบายโพดภายนอกกายาแต่หัวใจภายในนี่นะช่างปวดร้าวอุราเสียจริงจังเลยไม่เคยผมไม่เคยรู้จักโทษโรครักช่างกำเริบขึ้นสวีหมอสตรีช่วยปัวจึงจะหายสำหรับหมอผู้ชายผมเองไม่ต้องการหมอผู้ชายผมเองไม่ต้องการทรมานเหลือเกินผมขอเชิญเลยครับเชิญเลยครับไผสิเป็นหมอยาค่ารักษาพยาบาลที่ต้องการจักพันจ่ายบ่มี
เออ
ทางอัน โนทางอัน
ของแท้อีหลี
เมื่อยอะไรพออาจข่อยเมื่อย
เออ แล้วตนคนป่วยฟักฟื้นเนี่ย
กันโอ้ยพอเสียเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวจะทั้งเอาทั้งเอาเลยผู้ใหญ่โคเดียนน่ะก็ได้
โอ้ ยถ้ามันใกล้มันขี่ขาวอะไรคุณหน่อย มันอดมาได้เลยสู้